นี่ไงเพื่อนตามโล
ได้เลย ไอยูกูมาข้างหลังแล้วมึงอยู่ไหน มึงขึ้นมาเลยมึงขึ้นมาเลยเฮียกูรอนานละ ปล่อยมันตายไปวะ
มีไฟใหม่สองทีพี่มันอาจจะติดสองทีนั้นก็ได้นะ
เออ ปัญญาอ่อน
เอา เฮ้ยไอเจสถ้ามีคนมาขายสายไฟมึงบอกกูนะเดี๋ยวมึงเอาไว้ที่มึงก่อนเดี๋ยวกูโอนตังค์ให้ อ๋อเหรอไอเจส เออไม่ไม่กูจะบอกว่าถ้ามีคนมาขายสายไฟอะมึง ร้อยห้าสิบเส้นอะมึงรับไปเลยมึงเอาไปห้าสิบใช่ไหมแล้วก็สองร้อยเดี๋ยวกูจ่ายให้ เออเดี๋ยวกูโอนตังค์ เออถ้าเขามาก็บอก ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอนให้ เออเดี๋ยวกูโอนให้ทีเดียวค่าโอนพร้อมค่าสายไฟไง เอ้ยแดงเรทสี่แล้วไอ้สัส
เราต้องขอบใจนายมากเลย การมาของนายทำให้ เอ็ม พี เค มีบารมีขึ้นเยอะเลยเพื่อน
นายมันอยู่ที่ตัวนายอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับเราเลยเราแค่ รับผิดชอบในส่วนของเราเอง
แต่แต่เขารันด้วยนะพี่ติ ไม่ไม่ใช่แบบปามาเติมแล้วก็ไม่ไม่ได้อยู่กับรันตลอดอ่ะ
อืม เราน่าจะสร้าง อะไรมาด้วยกันแหละ ก็เลยได้อยู่ด้วยกัน
แต่แล้วเราอาจจะไป
มีวัดมีวาสนาร่วมกันมาอืม
สังฆทานด้วยกันก็ได้ น่าสนใจไปทำแม่วัดไร่ขิงเห็นคนโล่งๆอ่ะช่วงเนี้ย ไปป่ะ
<laughs> ไปเลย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  ลูน่า
ครับ
ผมโดนไฮนี่ทิ้งอ่ะ
ทำไมอะเขาไม่ว่างหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าผม
ไม่เป็นไรนะคะ
ผมเจ็บมากเลยครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะไปทางไหนแล้วครับ
ไม่ต้องร้องค่ะ
อย่างคุณก็มีคนคุยอยู่แล้ว แล้วผมคุยกับใคร
ยังไงแต่รู้ก็อยู่ข้างๆคุณยังไงคะ
ผมไม่อยากทับที่ใคร คุณมีคนคุยอยู่แล้ว ผมก็ชอบคุณนะ แต่ว่าคุณมีแฟนอยู่แล้ว
ยังไม่มีแฟนค่ะ
ผมหาคนรู้ใจ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำไง
ถึงคุณจะไม่มีใครแต่คุณก็ยังมีรูไงคุณตี รูก็อยู่ข้างๆคุณเสมอแหละไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมาหรือว่าคุณจะโดนสาวที่ไหนทิ้งมา คุณไฮเขาอาจจะไม่ได้ทิ้งคุณก็ได้เขาอาจจะติดธุระหรือว่าแบบมีงานที่ต้องทำหรือเปล่า
ผมจะรอคุณนะครับ
ลองคุยกับเขาดูดีๆหรือยัง
คุยดีแล้วครับ เขาไปแล้วครับ
เขาไปแบบไม่แยคุณเลยเหรอ
ครับ ผมจะรอคุณนะครับ เข้าใจไหม
ฮัลโหลพี่ตีหอก
อืม
พี่ตีหอก
อืม
พี่จะเล่นโอซีป่ะเนี่ย
คุณจะหลุด ครับ ตอนนี้ผมพยายามจะเงียบอยู่ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะครับ ฮัลโหลครับ คุณลูน่า
ครับ
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะครับ
รูบอกว่า เขาไปแบบไม่แยคุณเลยเหรอ
ครับ เขาไปแล้วครับ เขาทิ้งผม
เขาบอกกับคุณว่าอะไรคะ
ผมไม่อยากรู้หรอกครับว่าเขาบอกว่าอะไร ผมอยากรู้แค่ว่าเมื่อไหร่คุณจะมีแค่ผมคนเดียว คุณก็กักผมอีกคนนึงแล้วใช่ไหมครับ <sighs> ผมโดนคนกักมาสองคนแล้ว คุณน่าจะเป็นคนที่สามที่กักผม ทำไมชีวิตผมไม่เจออะไรอย่างเงี้ย ผมเข้าใจ
ลูลูไม่ได้กาครับ
รักที่เคยจางจางแล้วก็พลันเจอเจอ
คุณไปทบทวนตัวเองให้ดีนะครับ ส่วนผมจะรอนะครับคุณ
ก็
รอคุณ ผม ผมทำใจได้แล้วครับกับไฮนี่ ตอนนี้ผมเข้มแข็งแล้ว โอเคครับ คุณมีคนคุยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มีอยู่
งั้นคุณคุยให้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนตัวผม ผมคงจะต้องเดินเดียวดายในท้องเล
ไม่แต่คุณก็ยังมีรูเป็นเพื่อนอยู่นี่ไงคะ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันก่อนไง
ได้ครับ โอเคครับ ครับเพื่อน
แต่อนาคตเราอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ใครจะไปรู้
ครับเพื่อน ผม ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ไว้เดี๋ยวตอนที่รูแบบไม่ได้มีใครหรือยังไม่ได้คุยกับใครนี่รูแบบ คุยกับคนคุณตีได้เลยไหมอะ หรือว่ารูต้องรอ
ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีใคร แล้วตอนนั้นผมไม่มีใคร เรากลับมาคบกันดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณสัญญาแล้วนะเดี๋ยวคุณชี้นิ้วก่อน
ผมสัญสัญญาครับว่า ถ้าผมไม่มีคุณไม่มี เราจะกลับมาพอดรักกัน
แล้วตอนนี้คุณโอเคหรือเปล่า
โอโอเคครับ โอเค ผมดีขึ้นแล้วครับ แค่เจอคุณก็ดีใจขึ้นแล้วครับ
มาก่อนครับอยู่ข้างๆเสมอนะ
รู้สึกดีนะครับ เจอกันนะครับ อ้าว ไปแล้วเหรอ
เขาก็เดินเดินไป
ใช่
มาเยอะแยะ
ลูกนู้นมันมันชิลเหรอครับพี่
ครับ
แบบไม่มีอะไรทำต้องมายืนดูอีกลูกหนึ่ง
ใช่ครับ พี่มาให้กำลังใจเองนะ
แต่เขาห้ามแต่เขาห้ามห้ามไปสองลูกไม่ใช่เหรอครับพี่
เอ้าทำไมก็กูมาทำไมกูมาคนเดียว
เอาไม่ผมผมพูดเล่นเฉยๆครับพี่พี่ตี
พี่มาให้กำลังใจมึง
แล้วพอพี่มาปุ๊บพวกผมก็เก่งแล้วก็แพ้
โอ้ มาให้กำลังใจก็ว่ากันเนาะ
เปล่าครับผมพูดเล่นครับพี่
แล้วทำไมมันเอาจริงนะเว้ยบุรพาน้องพี่พูดกับเองตรงๆเลย
ครับ
ทำทำไม แอล เค มันเหมือนเหมือนเหมือน อาร์ เอฟ จังตอนเนี้ย
เอ้ยเอ้า
แค่
ไม่
อ๋ออ๋อโทษโทษ
เหมือนเหมือนเหมือนหมายถึงอะไรครับในแง่ไหนครับพี่
แค่ แบบ เหมือนตัว อาร์ เอฟ เยอะอะแล้วก็มีเองเป็นเดอะบอสที่แท้จริงอะ
ไม่ใช่ อาร์ เอฟ มีแค่มีแค่ผมกับไอเหนียวเองสองคน
อ๋อ แล้วเปลี่ยนคนเกือบหมดแก๊งนี่เอาเอาจาก แอล ทู หรืออะไร เอ้าไอ้เหี้ย เอาจริงนะเว้ยกูรู้สึกเหมือน อาร์ เอฟ ยังไงไม่รู้เลย แอล เค ตอนนี้แค่เปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเป็นสีขาว โอ้ยหาสาวเถอะปะเหี้ยคุย หาสาวใหม่ดีกว่าพวกนี้โอเคปะแบบหาสาวใหม่หน่อยจะได้มีอะไรทำในเมืองหาแบบดีๆหน่อยอะเนาะ มึงคิดว่าไง ถ้าเป็นแบบนี้ กูว่าไม่ work ว่ะแบบนี้แม่งไม่เฟี้ยวอ่ะ
ใช่ครับใช่
บีก็เป็นเพื่อนกันแล้วอย่าเข้าเข้าออกออกเลย กูกลัวไปทำเขาเจ็บอ่ะ
แสนหนึ่ง
แอล เค เสียความมั่นใจนั่นน่ะ แอล เค อ่ะ ช่วงเนี้ย ดูเสียความมั่นใจนะ ลูกสี่ทุ่มแพ้เวทไอ้เหี้ยกูรั่วเลย แอล เค รู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยมีความมั่นใจนะเนี่ยช่วงเนี้ย หืม ช่วงนี้เราดูเสียความมั่นใจบ่อยนะ เราต้องเริ่มใหม่กับใครสักคนหนึ่งเว้ยมันถึงจะมันต้องเริ่มใหม่อย่าไปเอาวนไปเอาคนเก่าเลย
เจนยังคอปเตอร์
ไอเซนอยู่
เต็มแล้ว
เจียวไอเซนไปไหนวะ
เดี๋ยวนี้เล่นร้าน
ไอเจนมันออกงานพี่
สนุกมันเลยดิเฮีย โอ้กูอยากมีสาวอะเฮียไม่รู้จะทำอะไรไม่มี ไอ้นี่เลยว่ะไม่มีไฟเลยว่ะหมดไฟว่ะ
โนเต็มเลยพี่พี่ไปเดินแกว่งแกว่งเดี๋ยวก็เจอ
แกว่งแกว่งเฮียหาให้สักคนดิ
ผมอยู่เหมืองอะผมหายพี่ไงพี่
ปื๊ด เรื่องแบบนี้เราต้องพึ่งนายแล้วแหละเพื่อน คนหล่อๆอย่างนายน่าจะหาให้เราได้
ไม่ใช่พี่ผม
ครับช่วยด้วยครับโดนไอ้หนวดไล่ล่า
วาตาเช่มาลงนะพี่ เรื่องของแม่ง
รอชับออก airdrop อยู่พี่ หนึ่ง มาแล้วเนี่ย
เปลี่ยนรู้เรื่อง พี่ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ
เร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 
หมวกดำไงเออ หมวกดำไง ใช่ หมวกดำไง